สวัสดีค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ วันนี้ก็วันตรุษจีนนะคะ ขอให้ ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วปีนี้ได้อั่งเปากันเยอะไหมคะ วันนี้เรามางานตรุษจีนที่โลตัสก็แวะมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มาดูอาหาร พบกับช่วงมีนารีวิว ใช่ค่ะ หรือว่าแวะไปช้อปปิ้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แวะมาร้าน สุคิยะนะคะ มาซื้อราเมงนะคะ ราคาก็จับต้องได้ค่ะ ประมาณ ร้อยเก้าบาทนะคะ จับต้องได้ค่ะ ร้านอื่นน่าจะแพงกว่านี้นะคะ หรือว่า พอๆกันอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ นี่มีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ
ใช่
เราก็ จ่ายตังค์นะคะ จ่ายตังค์แล้วก็จะมีส่วนลดท้ายบิลนะคะ เอาไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะคะ นี่แล้วก็ มีแต่ละคูปองเนี่ยเขาจะมีเวลาจำกัด หรือว่าเวลาหมดอายุของคูปองนั้นนะคะ ทุกคนต้องรีบใช้กันนะคะ ถ้าไม่งั้นเสียดายแน่เลยค่ะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ อาราทำอาหาร จาก การที่กินราเมงแล้วนะคะ คิดว่า อร่อยนะคะ ทุกคนก็มากินตามกันได้นะคะ ที่ร้านสุกิยะได้ทุกสาขาเลยนะคะ เลือกสาขาใกล้บ้าน ท่านผู้ชมได้เลยค่ะ
หอมจังเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีก็แนะนำให้มากินที่โลตัสสุขาภิบาลหนึ่งหนึ่งนะคะ อย่าลืมมากินกันนะคะ
นี่เมนูแนะนำเลยนะเนี่ย
ใช่เมนูร้าน ซูกิ
ข้าวหน้าหมูย่าง ฮอกไกโด ชีสลาวา แล้วก็ข้าวหน้าหมูย่างฮอกไกโดกิมจิ
หอมจังเลยอ่ะ มีเซตผมด้วยนะ ราคาก็ ไม่แพงมากนะคะ สามารถจับต้องได้ ถ้าใครอยากกินเป็นเซตเดี่ยวก็มีนะคะ จะได้ ตามสบายเลย
นี่เมนูแนะนำเลยนะเนี่ย
ใช่เมนูร้าน ซูกิ
ข้าวหน้าหมูย่าง ฮอกไกโด ชีสลาวา แล้วก็ข้าวหน้าหมูย่างฮอกไกโดกิมจิ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องมีนาพาฟิน ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็ ซื้อราเมงมากินกับไอติมดูนะคะ เพราะว่ากระแสช่วงนี้แรงมากเลยค่ะ อดใจไม่ไหวก็ต้องซื้อมากินนะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มมาด้วยนะคะ นี่ไอติมวานิลาเรานะคะ เราจำเป็นจะต้องใส่ไม่เยอะเพราะว่า เดี๋ยวเผื่อไม่อร่อยแล้วกินไม่หมดมันจะซวยเอานะคะของแพง
ทงคัตสึน้ำดำเหรอคะ ใช่ปะ ก็พอได้นะ แต่บางคนอาจจะแบบ ถ้าไม่ชอบ ก็อาจจะแบบเลี่ยนนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ ไอติมเย็นๆ
โอเคเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกินก็อย่า หาทำนะคะ อร่อยค่ะ
กินได้อร่อยด้วยเหรอ ไม่เลี่ยนเลยเหรอ สุดยอดมีนาฮะ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อ่านค่ะสอบมาแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ให้โชคดีนะฉันคงต้องไปก่อนแป๊บหนึ่งแม่โทรตามมา ขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะ